สวัสดีค่ะ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ใน EP 3 นะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ พัฒนาการของไข่นะคะ ไข่ปลาพรหมหัวเหม็นที่เราทำการเพาะขยายพันธุ์ไปเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไข่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ไข่นะคะ รอบนี้นะคะ มีอัตราการฟักนะคะ หรือว่า อัตรา ความสมบูรณ์ของไข่นะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้าว่าเป็นที่เป็นขาวๆนะคะ วงขาวๆชัดๆอันนั้นไข่เสียนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีพัฒนาการนะคะ การแบ่งเซลล์นะคะ หลังจากที่มีการผสมพันธุ์ของ มีการปฏิสนธิระหว่างไข่กับน้ำเชื้อนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่ไข่ดีนะคะ จะมีลักษณะเป็นจุดๆนะคะ ก็คือมีการพัฒนาของเซลล์นะคะ จาก1เป็น2จาก2เป็น3นะคะไม่ใช่ค่ะ จาก1เป็น2จาก2เป็น4นะคะ จาก4เป็น8นะคะ ค่ะเมื่อวานก็ทำการใส่ ไข่อยู่ทั้งหมด6ถังนะคะ ระบบฟักนะคะปลาพรหมนะคะ จะมี ไข่นะคะครึ่งจมครึ่งลอยนะคะ เหมือนปลาตะเพียนนะคะ มีบางส่วนที่ไข่เสียนะคะ แล้วก็ไข่แตกนะคะ อัตราการฉีดฮอร์โมนเมื่อวานนะคะ ของตัวแม่นะคะ มันจะมีแม่ที่พร้อมมากๆแล้วนะคะ ไข่พร้อมนะคะ ท้องอูมนะคะ แล้วก็มี ติ่งเพศแดงระเรื่อแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ช้ำมากจากการเดินทางนะคะ ก็เลยทำการฉีดฮอร์โมนอยู่ที่ 5 ไมโครกรัมนะคะ ฮอร์โมนซูปิแฟกนะคะ 5 ไมโครกรัมต่อน้ำหนักปลา 1 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ฉีด แม่พันธุ์นะคะ บางตัวนะคะที่ ท้องยังไม่สมบูรณ์นะคะ ไข่ยังไม่สมบูรณ์เราก็เลยฉีดอยู่ที่ 10 ไมโครกรัมนะคะ นี่ค่ะ ก็มีไข่ดีบางส่วนนะคะ เห็นไหมคะ10 ไมโครกรัมต่อน้ำหนักปลา 1 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ในส่วนของสารเสริมฤทธิ์นะคะ ดอมพริโดนเนี่ยอยู่ที่ 5 มิลลิกรัมค่ะ ต่อน้ำหนักปลา 1 กิโลกรัมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าไข่ดีจะมีจุดๆนะคะ ขาวๆ วงใสๆ แล้วก็เป็นจุดๆนะคะ เป็นการพัฒนาการนะคะ การแบ่งเซลล์นะคะ ไข่ออกมานะคะ ก็จะเริ่มฟักนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ไข่ออกแล้วก็จะมีบางส่วนที่เริ่ม มีการพัฒนาการแล้วก็จะเริ่มฟักนะคะ ตอนครบ 24 ชั่วโมงนะคะ นี่อันนี้ก็จะมีไข่แตกด้วยบางส่วนนะคะ ก็ไข่เสียนะคะ แล้วก็เมื่อครบ 48 ชั่วโมงนะคะ ก็จะ ฟักหมดนะคะ ในส่วนของระบบ การฟักไข่แบบครึ่งจมครึ่งลอยแบบนี้นะคะ หรือที่เขาเรียกว่าการใช้ mobile hatchery นะคะ ก็จะต้องมีระบบ ทางน้ำเข้านะคะ ต้องมีน้ำไหลเวียนตลอดเวลา ออกซิเจนนะคะ หรือว่าหัวออกเนี่ยเพียงพอที่จะทำให้ไข่สามารถลอยได้นะคะ แล้วก็ มีตัวผ้าโอลอนแก้วนะคะ กรองนะคะ ไม่ให้ ไข่นะคะ ที่ยังมีอยู่ไหลลงไปสู่ในส่วนของ ท่อน้ำเสียนะคะ ซึ่งเราก็จะเป็นระบบกรองนะคะที่นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ บางส่วนก็จะมีไข่เสียด้วยนะคะ ไข่เสียคือไข่ฟองสีขาวๆนะคะ นี่ค่ะ ฟองสีขาวๆเข้มๆนะคะ อันนั้นไข่เสียค่ะ เราก็จะใช้วิธีการส่องดูแบบนี้นะคะ ดูวิวัฒนาการของไข่ด้วยนะคะ แต่ถ้าว่าอยากทราบ วิวัฒนาการของไข่ แบบชัดเจนก็ต้องดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ ระบบการฟักนะคะของ ไข่นะคะเนี่ยค่ะ เห็นขอบๆนั้นไหมคะ ตัวนั้นจะเป็นโปรตีนนะคะ เป็นโปรตีนที่ออกมาจากไข่หรือไข่บางส่วนที่เสียนะคะ หรือว่าไข่แตกนะคะ ก็จะใช้ไม่ได้ก็จะมีโปรตีนเป็นคราบโปรตีนแบบนี้นะคะ ระบบน้ำนะคะ ก็จะต้องมีการไหลเวียนเอาน้ำใหม่ หรือว่าน้ำที่เรากรองผ่านระบบกรองแล้วนะคะ ไหลเวียนลงมาใหม่นะคะ ซึ่งศูนย์ก็จะใช้เป็นระบบกรอง มีบ่อกรองนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีบ่อกรองนะคะ แล้วก็มีใบเตยนะคะ ที่จะช่วยในการดูดซับของเสียนะคะ แล้วก็น้ำก็จะไหลเวียนขึ้นด้านบนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็พี่ๆก็ทำการมานำในส่วนของ แม่พันธุ์ปลาพ่อแม่พันธุ์ปลาพรมนะคะ กลับสู่ บ่อนะคะ ค่ะ นี่คือห้องหอของเขานะคะ ปิดอย่างมิดชิดเพราะว่าปลาพรมหัวเหม็นจะเป็นปลาที่กระโดดนะคะ แล้วก็ตกใจก็จะกระโดดรุนแรงนะคะ เดี๋ยวเราแอบให้ดูลูกปลานะคะ นี่ค่ะ นี่คือลูกปลา ยี่สกเทศนะคะ พี่ๆมองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆนะคะว่ายตอนนี้เริ่มแข็งแรง อันนี้อายุได้ประมาณ2 วันแล้วนะคะ 1 วัน 2 วันนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตัวเล็กๆนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้คือ ลูกพันธุ์ปลายี่สกเทศนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะคะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะนำลงบ่อดินนะคะเราก็จะทำการสุ่มนับก่อนนะคะสุ่มนับจำนวนนะคะ ค่ะ พี่ทีมบ่อดินก็มา ทีม adventure ของเรานะคะ เอาลูกปลาลงก่อนเนอะใช่ไหม อ๋อโอเค นี่ค่ะพี่ๆค่ะพี่วีนะคะแล้วก็พี่ป้อมนะคะพี่กิ่งนะคะ ก็จะเตรียมนำในส่วนของ ลูกปลานะคะลูกปลายี่สกที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะคะลงบ่อนะคะเพื่อที่จะไปอนุบาลต่อในบ่อนะคะ โอเคถ้ายังไงก็พี่ๆท่านใดมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะคะแล้วก็อยากได้องค์ความรู้อะไรดีๆก็ยินดีเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะโดยเฉพาะภาคใต้นะคะคือ1อาทิตย์นะคะก็ตกประมาณ4วัน5วันไปแล้วนะคะก็ฝากดูสัตว์น้ำในบ่อด้วยนะคะอย่าลืมเตรียม3สิ่งที่ว่าจะต้องเตรียมนะอย่าลืมนะคะที่จะต้องเตรียมในบ่อนะคะ มี ใบพัดตีน้ำนะคะหรือว่าเป็นปั๊มลมนะคะขนาดเล็กนะคะเพื่อจะช่วยเติมอากาศให้กับในบ่อนะคะ ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ